ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนคุณภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านคำเนียม คำเนียมวิทยาคาร บริหารงานโดยนายศิลปชัยนันตโลหิต ครูประจำชั้นนางเสงี่ยมพงเกต ด้านกายภาพ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะอาดของห้องเรียน การจัดโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย โต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนเพียงพอ โต๊ะเก้าอี้ของครูจัดเป็นระเบียบและสะอาด การจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ของใช้ประจำห้องเรียนไว้ในตู้เป็นระเบียบเรียบร้อย บริเวณภายในและบริเวณรอบห้องเรียนมีความสะอาดและปลอดภัย บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีป้ายชื่อชั้นเรียน มีป้ายชื่อครูประจำชั้น มีป้ายแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียน มีป้ายสมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียน มีสัญลักษณ์ของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จัดวางอย่างถูกต้อง มีตารางสอนตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีมุมส่งเสริมการอ่านศึกษาค้นคว้า มีมุมสำหรับวางแขวนแก้วน้ำแปรงสีฟันของนักเรียนทุกคน มีป้ายนิเทศที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์การเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีสื่อวัสดุอุปกรณ์การเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์ ICT ที่พร้อมใช้งาน ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม วัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในสภาพดีปลอดภัย มีแสงสว่างเพียงพอ ด้านคุณภาพครู การบริหารจัดการชั้นเรียน มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีเอกสารประจำชั้น ประจำวิชาที่สอนครบถ้วนเป็นปัจจุบัน มีการช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล มีการส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการประสานความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ตลอดทั้งปีที่ครอบคลุมตัวชี้วัดรายปี มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับบริบทและชุมชนของโรงเรียน มีการออกแบบการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ สื่อนวัตกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง มีการร่วมมือระหว่างผู้เรียนด้วยกัน มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ มีนวัตกรรม การผลิต และการใช้สื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสม นักเรียนสร้างองค์ความรู้และสรุปองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีเกณฑ์ในการวัดและประเมินผล ใช้วิธีการวัดและประเมินผลและเครื่องมือที่เหมาะสม มีการบันทึกผลการเรียนรู้ของนักเรียนทุกครั้งที่จัดการเรียนรู้ มีการแจ้งผลการประเมินแก่ผู้เรียน มีการนำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาใช้ในการพัฒนานักเรียน มีการประเมินตามสภาพจริงโดยแฟ้มสะสมงานของนักเรียน มีการประเมินแบบมีส่วนร่วม เช่น ครู นักเรียน ผู้ปกครอง มีการนำผลการประเมินมาใช้ในการวางแผนพัฒนา ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน นักเรียนอ่านออก อ่านเป็น เขียนได้ เขียนเป็นตามระดับชั้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นตามเกณฑ์ของสถานศึกษา นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี นักเรียนปฏิบัติตามข้อตกลง กฎ ระเบียบของโรงเรียน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ นักเรียนมีระเบียบวินัย แต่งกายสุภาพ สะอาด และมีสุขอนามัยที่ดี นักเรียนรู้จักยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม มีค่านิยมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีความภูมิใจและจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและความเป็นไทย